สิงคโปร์ตรวจเข้มพบแก๊งค้าทารกจากอินโดนีเซียส่งมาแล้ว ยี่สิบห้า คน สิงคโปร์และอินโดนีเซียร่วมมือใกล้ชิด สืบสวนขบวนการค้าเด็กทารกข้ามชาติ หลังมีข้อสงสัยว่ามีการลักลอบนำเด็กทารกแรกเกิดจากอินโดนีเซียเข้าไปในสิงคโปร์เพื่อการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมอย่างผิดกฎหมาย กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจอินโดนีเซียในชวาตะวันตก จับกุมผู้ต้องสงสัย สิบสาม ราย ซึ่งสารภาพว่ามีการลักพาตัวและค้าเด็กทารกมาตั้งแต่ปี หกหก คาดว่ามีทารกอย่างน้อย ยี่สิบห้า รายที่ถูกขายผ่านเครือข่ายนี้ โดยส่วนใหญ่ถูกส่งไปสิงคโปร์ และบางส่วนถูกส่งต่อไปยังเมืองต่างๆในอินโดนีเซีย ต่อมาอินโดนีเซียได้ขอความช่วยเหลือจากสิงคโปร์เมื่อเดือนกันยายน หกแปด ให้ตรวจสอบข้อมูลของชาวสิงคโปร์ สาม ราย ที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ จนกระทั่งมกราคม หกเก้า สิงคโปร์ได้แถลงว่ากำลังเร่งตรวจสอบสถานะและที่มาของเด็กทารก ที่ถูกนำเข้ามาในสิงคโปร์ เพื่อเป็นบุตรบุญธรรมตามคำให้การของผู้ต้องหา เจ้าหน้าที่ได้ติดต่อครอบครัวที่รับเด็กไปเลี้ยง เวลานี้อยู่ในระหว่างการสืบสวน ทำให้การพิจารณาคำขอสัญชาติสำหรับเด็กถูกระงับไว้ชั่วคราว รายงานข่าวระบุว่าผู้ต้องสงสัยอาจขายทารกในตลาดมืดในราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนสิงคโปร์ต้องการรับเด็กมาเลี้ยง เพราะหนุ่มสาวมีบุตรยาก